แคม Spark บี หนึ่ง หรือว่าสเปค A อ่า อันนี้เป็นแคมของทางโรงงานนะ ไม่ใช่แคมผมก็คือว่าเป็นแคมลูกเดิม Spark Face อ่า Spark Z Spark R Spark อะไรก็แล้วแต่ที่เป็น Spark หรือว่ายามาฮ่าเฟสนะ อ่ะเนี่ยครับเป็น พวกลูกเดิม ลูกเดิมถึง ห้าสิบสาม มิลที่ไม่ต้องหลบวาล์วเนี่ย เนี่ยครับแคมจะอยู่ประมาณนี้นะอ่ะถ้าเป็นแคมของโรงงานมันจะไม่มีโลโก้ผมนะ อ่าเนี่ยครับองศาตามนี้เลย องศาไม่เยอะนะใช้รอบประมาณหมื่นพันก็ได้อยู่พวกไล่ชามไล่เม็ดพวก อ่า ถ้าเป็นพวกมีโอนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นรถเกียร์ก็คือ Spark ร้อยสิบอ่า หรือว่าเฟสก็ได้เนี่ยพวกนี้ก็ใช้รอบประมาณหมื่นพันเหมือนกันอ่ะ ก็คือว่าเนี่ยแคมไลอ่าลิฟวาลเนี่ยลิฟวาลยก เจ็ดจุดหนึ่ง นะอ่าลิฟแคมอยู่ที่หกมิลท้องยี่สิบมิล อ่าแล้วก็ องศาไอเสียสอง สองสี่หกองศาไอดีสองสี่เก้า อ่ะประมาณนี้ครับอ่ะสนใจก็ ทักแชทได้ครับรถนอกกระแสอ่ะก็คืออันนี้มีหลายเบอร์นะมีทั้งหมดประมาณห้าเบอร์นะราคาเดียวกันหมดเลยก็คือเจ็ดร้อยทุกรุ่นเลย อ่ะโอเครุ่นอื่นก็สามารถระบุแล้วก็สั่งมาได้เลยก็คือราคาเหมือนกันแต่ วันนี้ผมเอามารีวิวแค่ลูกเดิมไม่หลบวาล์วก่อนโอเครู้เรื่อง